วัสดีค่ะ มีรถสภาพป้ายแดงมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Yaris เครื่องยนต์1,200เกียร์ออโต้ปี 2020 นะคะ รถปีนี้ค่ะ ไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ 10,000 กิโลแท้ค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะ พวงมาลัย multifunction เลขไมล์10,000 กิโลแท้นะคะ รถสวยค่ะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ รถยังไม่ทำความสะอาดเลยนะคะ เก็บรายละเอียดงานอีกทีหนึ่งนะคะ เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆวันนี้นี่เองค่ะ รถสภาพป้ายแดงค่ะ มือแรกเลยนะคะ รถสวยน่าใช้ค่ะ ใครกำลังมองหารถแฮชแบ็ก5ประตูสภาพสวยประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 7,000 กว่าบาทนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ เครื่องยนต์1,200ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ ด้านหลังขนของได้เยอะค่ะ เบาะก็สามารถพับได้ด้วยนะคะ เพิ่งมาใหม่ค่ะ สภาพดีมากค่ะ ใครกำลังมองหารถแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ Toyota Yaris เครื่องยนต์1,200ค่ะ รถอีโคคาร์นะคะ ปี 2020 ค่ะ ปีนี้เลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ผ่อนสบายๆเดือนละ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ